ก็เกิดเรื่องขึ้นกับเกมใหม่ที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยนะครับ ของ Amazon Game ที่ได้เปิดทดสอบ Closed Beta ให้เหล่าเกมเมอร์ได้เข้าไปผจญภัยในเกม New World แต่ก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอ RTX 3090 ที่เล่นเกม New World แล้วเนี่ยการ์ดจอพังครับผม และเป็นกันหลายคนด้วยฮะ และเรื่องราวมันจะเป็นมายังไง พบกับผม ZzMan ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น OPHTUS Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหู เมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้ Code ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาทเลยครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และผม stream ในเพจ ZzMan ทุกวันนะครับ สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้เลย ผมต้องขอชี้แจงก่อนละกันนะครับ ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะพูดไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นร้อนในอีกแล้วฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มกันเลย ก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาอีกแล้วนะครับ กับร้านขายของออนไลน์ชื่อดังครับ อย่าง Amazon ฮะ ที่ไม่รู้ว่าพี่แกในเงินเหลือใช้หรือว่าอะไรครับ เลยมาทำสตูดิโอเกมเป็นของตัวเองครับ ในชื่อ Amazon Game Studio อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า Amazon ทำทั้งทีเนี่ยต้องโดดเด่นต้องยิ่งใหญ่ไว้ก่อนฮะ ทาง Amazon Game นะครับเลยคิดว่าจะทำเกม ที่เขาว่ากันว่าทำยากมากๆครับ อย่างเกม MMORPG ฮะ ในชื่อเกม New World แนวเกม MMORPG เนี่ยถือเป็นอีกแนวเกมนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ในตอนแรกนะครับทางผู้พัฒนาอย่าง Amazon Game เนี่ยกะว่าจะทำเกม New World เนี่ยให้เป็นเกมแนว Open World Survival Multiplayer แต่พอทดลองให้คนเล่นในช่วงอัลฟาไปเนี่ย ก็มีแต่คนส่ายหัวบอกว่า เฮ้ย ไม่ work เลย ทาง Amazon Game ก็เลยเบนเข็มทิศเปลี่ยนแผนใหม่ครับ มาทำเกม MMORPG แบบเต็มรูปแบบครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ ว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดฮะ ทาง Amazon Game เนี่ยจึงใช้กราฟิกแบบจัดเต็มมากๆครับ ภาพสวยมากครับสำหรับเกม New World ฮะ จึงทำให้ผู้เล่นหลายคนเนี่ยถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากครับ แต่ก็มีผู้เล่นหลายคนนะครับที่ทุกข์ใจครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีปัญหาสำหรับคนที่ใช้การ์ดจออย่าง RTX 3090 ฮะ ที่ผู้เล่นคนไหนนะครับใช้การ์ดจอตัวนี้เนี่ยเล่นเกม New World เนี่ยพังเรียงตัวเลยครับ โดยเฉพาะการ์ดจอรุ่น EVGA นะครับ โดยคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยเป็นคนแรกๆนะครับก็คือ Grad นะครับ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ คือ Grad เนี่ยก็เป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังครับที่มีผู้ติดตามอยู่บน Twitch เนี่ยมากกว่า 400,000 คนครับ เขาก็ออกมาบอกนะครับว่าการเล่นเกม New World เนี่ยในรอบ beta ทำให้การ์ดจอ RTX EVGA 3090 ของผมเนี่ยพัง แล้วก็มีหลายคนนะครับที่การ์ดจอพังเหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้น ด้วยความที่ Grad เนี่ยเขาเป็นคนดังครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียง การพูดของเขาเนี่ยเลยเสียงดังกว่าปกติฮะ คือ Grad เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามนะครับว่ามันเป็นที่เกมหรือมันเป็นที่การ์ดจอ พร้อมเล่นใหญ่ครับ แท็กไปหา Twitter Official ครับของทางตัวเกม New World กับการ์ดจอ EVGA ด้วยครับ และก็มีเรื่องราวในทำนองเดียวกันนะครับที่เกิดขึ้นกับคนอื่นนะครับ ทาง Grad เนี่ยเขาก็รีทวิตนะครับพร้อมกับส่งลิงก์เว็บบอร์ดครับที่มีคนเข้าไปเขียนเรื่องราวไว้บนเว็บเกม support ของเกม New World ครับประมาณว่าคนอื่นเนี่ยก็การ์ดจอพังเหมือนกัน โดยเนื้อหาในเว็บบอร์ดนั้นเนี่ยก็ประมาณว่าในตอนที่ผมเนี่ยกำลังเล่นเกม New World ในรอบ Closed Beta เกมก็เริ่มโหลดแปลกๆ พร้อมพัดลมของการ์ดจอเนี่ยเริ่มเร็วขึ้นดังขึ้นแบบ 100%หลังจากนั้น FPS ของเกมเนี่ยก็เหลือศูนย์จอคอมก็ดับลง พอ reboot เครื่องอีกครั้งเนี่ยเครื่องก็เตือนว่าไม่พบการ์ดจอ แล้วก็ reboot เครื่องใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เปิดคอมขึ้นมาเล่นได้ปกติเลย ผมก็เลยลองเล่นเกมอื่นอีกสัก 2-3 เกม เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ได้เป็นที่การ์ดจอ แต่พอกดเข้าเล่น New World อีกครั้ง พัดลมก็ทำงานหนักแบบ 100%เหมือนเดิม แล้วก็ได้ยินเสียงดังป๊อปเหมือนไฟช็อต และคอมก็ดับไปเลย นี่คือ RTX 3090 ตัวที่ 2 แล้วที่ส่งมาจาก EVGA เพราะการ์ดจอตัวแรกเนี่ยพังตั้งแต่ Alpha แล้ว ผมได้ขอคืนเงินจากทาง EVGA ไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร เป็นที่การ์ดจอ หรือเป็นที่เกม เพราะการ์ดจอ 2 ใบที่พังไป หลังจากการเล่นเกม New World แต่พอเล่นเกมอื่นๆ 10 กว่าเกมเนี่ยเป็นเวลา 8 เดือนกลับใช้ได้ปกติ ผมก็เลยลองมาเปลี่ยนใส่การ์ดจอ GTX 980 เล่นได้ปกติทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกมไหน รวมถึงเกม New World ด้วย ไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แต่ก็ควรแก้ไขร่วมกันทั้งตัวเกมและการ์ดจอ คือบทความนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากนะครับ บอกว่าเฮ้ยเป็นเหมือนกันเลย ผมก็ใช้การ์ดจอ RTX 3090 EVGA เล่น New World เนี่ย ไม่กี่ชั่วโมง พัดลมแม่งก็เร่งแบบ 100% FPS เหลือศูนย์จอดับ ไม่มีการตอบสนองจากการ์ดจอ ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ บอกว่าเป็นแบบเดียวกันเป๊ะฮะ แล้วก็มีคนบอกนะครับว่าจะเอาการ์ดจอที่ซื้อมาจาก Amazon เนี่ยไปเคลมกับ Amazon พร้อมกับเขียนสาเหตุที่เคลมเพราะว่าพังจากการเล่นเกมของพวกมึงยังไงล่ะ เรียกได้ว่าคอมเมนต์นี้เนี่ยก็แสบเอาเรื่องนะครับ แล้วก็มีหลายต่อหลายคนครับที่บอกว่าการ์ดจอ RTX 3090 เนี่ยพังเหมือนกันครับกับการเล่นเกม New World นะ รวมไปถึงยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่าง Son of Tech ด้วยครับเขาก็ออกมาบอกนะครับว่าระหว่างที่เขากำลัง stream เกม New World เนี่ยการ์ดจอระเบิดคา stream เลย เขาก็บอกนะครับว่าเขา stream อยู่นะครับเขาก็ได้ยินเสียงป๊อปเหมือนไฟช็อตนะครับแล้วก็บูม stream ก็ดับลงไปนะครับและการ์ดจอที่เขาใช้เนี่ยให้ทายครับว่าเป็นรุ่นอะไร ใช่ครับ RTX 3090 ฮะ
That's interesting. So if we go to high, for example, And eventually here it just goes offline. Let's see where it goes offline. We had some pop in, things were running a little, boom, gone. And that's exactly what happened.
โดยทางผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ออกมาบอกนะครับว่าใครที่ใช้การ์ดจอ RTX 3090 เนี่ยที่จะเล่นเกม New World ก็ควรงดเล่นไปก่อนละกันฮะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรครับในส่วนของ Amazon Game นะครับก็บอกว่ายังไม่พบปัญหาใดๆนะทางเราเนี่ยก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่ส่วนการ์ดจอ EVGA นะครับก็ออกมาบอกว่าขอเวลาตรวจสอบหน่อยเดี๋ยวมาให้คำตอบคือจากบทความที่คนที่การ์ดจอพังออกมาเล่าเนี่ยมันก็แปลกๆเหมือนกันนะครับคือเล่นเกมอื่นเนี่ยไม่เป็นอะไรฮะแต่พอกดเข้า New World ปั๊บแม่งพังเลยและหลายคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกันด้วยและ pattern แม่งเป็นเหมือนกันหลายคนมากฮะ pattern แรกเนี่ยก็คือพัดลมเนี่ยเสียงดังแล้วก็ทำงานแบบ 100% หลังจากนั้นเนี่ย FPS ก็เหลือ0แล้วก็คอมก็ดับไปเลยแล้วก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่าไม่มีการตอบสนองของการ์ดจอคืออย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้การ์ดจอแม่งแพงแพงบางคนอาจจะบอกนะครับว่าเฮ้ยพี่เหรียญบิตคอยน์เหรียญคริปโตเนี่ยมันลงแล้วไม่ใช่หรอพี่การ์ดจอเนี่ยก็ควรจะลงไม่ใช่หรอใช่ครับคือการ์ดจอเนี่ยมันก็ลงครับแต่ราคาการ์ดจอมันก็ไม่ได้ลงขนาดนั้นนะฮะมันลงมานิดเดียวครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเหรียญคริปโตเหรียญบิตคอยน์ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ได้ด้วยการขุดโดยใช้การ์ดจอแล้วครับมันอยู่ได้ด้วยการเทรดแล้วนะและล่าสุดนะครับราคาการ์ดจอ RTX 3090 เนี่ยผมเห็นราคาก็เหยียบแสนแล้วล่ะฮะแต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ยระบบการเคลมของหรือว่าระบบการรับประกันในต่างประเทศเนี่ยเห็นเขาบอกว่าดีมากๆฮะก็คงไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมายครับสำหรับคนที่มีการ์ดจอเนี่ยอยู่ในประกันครับสำหรับคนที่การ์ดจอหมดประกันแล้วเนี่ยผมเรียกได้ว่าก็ซวยไปฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ฮะเกิดจากการ์ดจอหรือเกิดที่ตัวเกมฮะเพราะจากปัญหาของผู้เล่นที่เจอเนี่ยมันเหมือนเกิดจากทั้งตัวเกมด้วยและการ์ดจอด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทาง Amazon Game เนี่ยจะออกมาบอกว่ายังไงต่อหรือว่าทาง EVGA เนี่ยจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงต่อครับผมก็ขอจบการเล่าเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสามารถคอมเมนต์ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ